ตอนนี้พี่วีก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่หุบบ้านหัวฝายนะครับผมเป็นจุดที่เหนือสุดในสยามนะครับมีป้ายบอกตรงนี้นะครับเหนือสุดในสยามแล้วก็ถ้าเดินมาฝั่งนี้จะเห็นแม่น้ำรวกนะครับหรือว่าแม่น้ำแม่สายนะครับผมนี่กำลังไหล ฝั่งนู้นก็คือประเทศพม่านะครับฝั่งนู้นคือประเทศพม่าตรงนี้คือหัวฝายที่ คนชอบมาเล่นน้ำกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะเดินไปดูแม่น้ำสายใกล้ๆนะครับ ตรงนี้น่ามาเล่นน้ำมาก เพราะว่ามันตื้นนะครับมันถูกบีบให้ตื้นนะครับ แล้วก็นี่ไงตอนนี้พี่บียืนอยู่ที่ริมแม่น้ำแม่สายนะครับ ฝั่งนู้นก็คือประเทศพม่านะครับฝั่งนู้นคือประเทศพม่ารัฐฉานนั่นเองนะครับ เราจะเห็นคนทำอะไรกันตรงนั้นน่าจะหาปลาใช่ไหมครับนั่น นะฮะอยู่ฝั่งพม่านะครับผม ก็ น้ำก็ไหลแรงอยู่นะได้ยินเสียงตรงนี้มันได้ยินเสียงอยู่นะครับ เสียงน้ำไหลไปเรื่อยๆนะเป็นพรมแดนไทยกับพม่านะครับที่ แม่น้ำแม่สายนะครับ มีเด็กๆนี่ไงเด็กๆก็มาเล่นน้ำกันนะครับผม มาเล่นน้ำมีหาปูหาปลากันนี่เป็นหาดทรายนะครับที่เราเห็นเนี่ย เป็นหาดทราย <laughs> น้องเขาเขินนะครับผมวิ่งไปแล้ว อ๋อมีปลาด้วยเอ้ยน้องมีปลาด้วยเหรอ เฮ้ยปลาดุกนะครับนั่นนะตัวใหญ่มากปลาดุกใช่ก่อ
ใช่ครับ
เออนั่นน่ะในปลาดุกนะฮะ เราจะมาดูบรรยากาศริมแม่น้ำรวกนะครับผม ตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงนะครับ พี่พีจะเดินไปดูเขาหว่านแหกัน ตอนนี้จะเป็นรีสอร์ทห้างร้านนะครับผมฝั่งนี้ก็ฝั่งไทยนะฝั่งนู้นก็พม่านะครับ อึ๊บอ้าวหว่านแล้วนะฮะหว่านแล้ว มาดูว่าจะได้ปลากันไหม ได้ปลาอยู่ที่ริมแม่น้ำรวกนะครับ ริมแม่น้ำรวก น่าจะมีปลาอยู่นะแต่ว่าน้ำมันไหลแรงอยู่นะครับ มันไม่เหมือนแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงก็จะไหล ลึกแต่นี่มันตื้นๆแล้วก็ไหลแรงอยู่ ดูว่าจะมีปลาอะไรบ้าง ลุ้นนะฮะลุ้นจะได้ปลาไหม ขอให้ได้นะครับอุ้ยได้เว้ยได้ไหมหรือก้อนหินเอ้ยได้จริงๆด้วยเฮ้ยตัวใหญ่ได้ไหม ปลาอะไรครับนั่นปลาดุกเนาะ อุ้ยปลาดุกนะครับโอ้โห หวานรอบหนึ่งอุ้ยระวัง ปลาดุกนี่มัน โอ้โหตัวใหญ่นะแล้วไม่มีใครมาเอาเลยเหรอ ไหนยังไม่ข้ามมา
ปู่ผมนี่อยู่เมืองไทยนี่แหละ
ล่าได้เปล่า
แต่ว่าที่นู่นน่ะมีปลาดุกยักษ์อ่ะที่นู่นน่ะมีปลาดุกตัวใหญ่มากน่ะแต่ว่า
โอ้โหตัวใหญ่นะนี่ หวาน
มันจะอยู่ไกลน่ะ ที่หลังบ้านนู่นน่ะ
โอ้หมาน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  <laughs> เฮ้ยอึ๊บโอเคโอ้โหนี่หวานแตกดีมากนะครับผมหวานแตกดีมาก ขอให้ได้ปลาตัวใหญ่ๆนะครับขอให้ได้ปลาตัวใหญ่ๆโอ้บรรยากาศริมแม่น้ำรวกนี่ดีจริงๆเลยนะครับผม ดีจริงๆเลย โอ้จะได้ไหมนะจะได้ไหมนะ ได้ยินเสียงประกาศตามสายนะครับผมประชาสัมพันธ์ข่าวของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ได้ไหมไม่ได้นะครับผมได้แต่ก้อนหินนะครับ ค่อนข้างหายากเพราะว่าน้ำมันไหลนะฮะปลาก็จะ มันไม่เหมือนแม่น้ำโขงนะแม่น้ำโขงนี่อุดมสมบูรณ์นะครับแม่น้ำรวกก็ หาปลายากนิดนึงนะครับผม อ๋อมีหนุ่มน้อยมาเล่น <laughs> ริมแม่น้ำรวกนะครับ ถ้าเราไหลไปตามแม่น้ำรวกเรื่อยๆนะครับผม เราก็จะออกแม่น้ำโขงที่หมู่บ้านศพรวกที่อำเภอเชียงแสนนะครับสามเหลี่ยมทองคำ แม่น้ำรวกก็จะเป็นสาขาหนึ่งของแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้พี่บีก็อยู่ที่บริเวณ จุดชมวิววัดถ้ำผาจมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์กันนะครับผมตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้คือเหนือสุดแดนสยามวัดถ้ำผาจมนะครับ มีบันไดทางขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดชมวิวนะครับ ตอนนี้พี่วีก็อยู่ที่บริเวณจุดชมวิวนะครับผมที่วัดพระธาตุผาจม <laughs> ไม่ใช่สิ วัดถ้ำผาจมวัดถ้ำผาจมนะครับผมที่จุดสูงสุดของประเทศไทยนะครับอำเภอแม่สายนะฮะแล้วข้างหลังพี่วีนี่เป็นวิวของแม่สายกับวิวของพม่านะครับผมโอ้โหแม่สายนี่เป็นเมืองที่ใหญ่มากรวมทั้งพม่าด้วยนะครับฝั่งท่าขี้เหล็กก็คือรัฐฉานนั่นเองนะครับผมยิ่งขึ้นมาตอนเย็นไม่มีคนนะเวลานี้ประมาณสัก5 โมงนี่คือไม่มีคนเลยนะพี่วีเหมือนมาเที่ยวคนเดียวนะผมอยากจะมาแบบว่าดูจุดชมวิวนะครับตอนแรงๆบ้างเอ้ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็อากาศเย็นสบายนะครับผมไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงประกาศ <laughs> ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการนะครับเสียงตามสายนะฮะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการนั่นเองนะครับแล้วก็ ฟินดีนะฮะกับอากาศตอนนี้ที่บริเวณ วัดถ้ำผาจม เมืองกว้างใหญ่ไพศาลมาก อันนี้คือพระธาตุดอยวาวนะครับผมตรงนี้พระธาตุเจ้าดอยวาวนะครับแม่น้ำตรงนี้คือแม่น้ำรวกนะครับผมหรือแม่น้ำแม่สาย กั้นพรมแดนระหว่างพม่าแล้วก็ไทยนะครับผมที่เรายืนอยู่นี่คือฝั่งไทยโอ้โหดูกว้างใหญ่ไพศาลมาก กว้างอ่ะใหญ่นะเนี่ย อันนั้นชเวดากองจำลองนะครับตรงสีทองๆนั่นน่ะ โอ้โหยิ่งใหญ่มากแม่สายชายแดนไทยพม่านี่คือใหญ่นะจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ใช่เป็นเมืองเล็กนะดูดิ ใหญ่นะฮะฝั่งนี้คืออะไรเอ่ย ฝั่งนี้ ไม่ทราบเหมือนกันนะเป็นเหมือนหน่วยงานของตำรวจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดที่กำลังสร้างนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก4 โมง 5 โมงกว่าๆนะครับเราจะเห็นดวงอาทิตย์นะฮะกำลังส่องมาฝั่งนี้แล้วก็มีพระองค์ใหญ่มาก นะครับผมพระองค์ใหญ่ ที่เป็นปาง แสดงธรรมเทศนาไหมครับ มือกลมๆแบบนี้ก็คือธรรมจักรนะครับ แล้วก็ สวยวิวดีอากาศดีมากๆนะครับดีมากๆตอนนี้พี่วีก็เดินลงมานะครับผมจากจุดชมวิวนะครับเราจะมาดูรอบๆบนดอยบนข้างสูงของถ้ำผาจมนะครับตรงนี้ก็มีระฆังนะครับผมที่เรียงรายกันอยู่นะฮะรอบๆให้คนมาเคาะนะครับ แล้วก็มีพระองค์ใหญ่มากนี่สวยมากนะครับพระองค์นี้ ถ้ามาตอนเช้าเนี่ยแสงจะกระทบพอดีทำให้พระสวยพระองค์นี้มีชื่อว่า พระพุทธ มีชื่อบอกแต่ว่าพญานาคบัง ต้องเดินมาอ่านฝั่งนี้นะครับ พระพุทธพิชิตมาร พระพุทธพิชิตมาร ประทานพร พระพุทธพิชิตมารประทานพรนี่คือชื่อของพระองค์นี้นะฮะ โอ้พี่ปั่นจักรยานขึ้นมาเก่งมาก <laughs> ปั่นมาทุกวันไหมครับพี่
วันนี้วันแรกครับ
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
ไปชนะศึก
โอ้ยขึ้นไปบนนู้นเลยเหรอ
ไปพามี
อือหือ ขาทำด้วยอะไรน่าจะทำด้วยเหล็กครับ <laughs> เก่งมากเลยครับปั่นจักรยานขึ้นมา แล้วก็มีป้ายตรงนี้นะครับผมคือ เหนือสุดยอดนะต้องมีคำว่าสุดยอดด้วยนะครับเหนือสุดยอดแดนสยามวัดถ้ำผาจมนะครับ เดินมาดูวิวฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็คือโอ้แม่น้ำแม่สายนะครับผม แม่น้ำแม่สายไหลมา ไหลไปนู่นพรมแดนไทยพม่านะครับจนสุดออกแม่น้ำโขงเลยนะครับฝั่งนี้ก็เมียนมาบ้านพี่เมืองน้องเรานะครับหรือเพื่อนบ้านเรานั่นเอง ใหญ่นะเนี่ยพม่าทำไมเล่นไปปะ ไม่ใช่แบบนี้นะเอ้ยนั่น วัด วัดแล้วก็โอ้สวยดี พม่าก็เจริญนะครับ เจริญเหมือนกันแล้วก็ นี่ไงที่เราไปเมื่อกี้เนี่ยที่พี่วีเดินดูเขาหว่านแหกันตรงนี้ครับผม ตรงนี้นั่นเป็นป้ายแล้วก็พรมแดนไทยพม่านะครับที่ วัดถ้ำผาจมนะครับ ได้ยินเสียง ประชาสัมพันธ์ <laughs> ข่าวสารของหน่วยงานราชการเสียงตามสายทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะครับ นู่นนี่เจดีย์อะไรไม่รู้องค์ใหญ่ๆนะฮะฝั่งพม่านั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเจดีย์อะไร หมอกจางๆอากาศเย็นๆ กับภาคเหนือของประเทศไทยอากาศช่วงฤดูหนาว